ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิยายเสียงเรื่อง สถานะที่ไม่คู่ควรนะคะ วันนี้มากับบรรยากาศ เช้าๆที่บ้านแอดมินเองนะคะ ก็รอใส่บาตรกันค่ะ สำหรับนิยายเรื่อง สถานะที่ไม่คู่ควรวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่2แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ สถานะไม่คู่ควร เรื่องโดย yenchaboy 10 ปีผ่านไป ไฟ เสร็จหรือยัง เดี๋ยวก็หมดก่อนพอดี เสียงพูดที่ดังมาพร้อมกับเสียงวิ่งลงบันไดของปลาวาฬในวัย 25 ปีทำเอาเจ้าของชื่อถึงกับส่ายหน้าไปมา เสร็จนานแล้วครับ ไปกลับร้านได้2 รอบแล้วมั้งครับ เขาพูดด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง ทำหญิงสาวรู้สึกหมั่นไส้ไม่น้อย คำพูดคำจาปากคอล้อร้ายนะ หืม ว่าจบ เธอก็สะบัดหน้าเดินนำชายหนุ่มออกไปทันที ฝากด้วยนะไฟ อย่าให้ทานอะไรพิเรนล่ะ ยิ่งชอบทานของแปลกๆอยู่ด้วย ครับคุณท่าน รับปากเสร็จ ร่างสูงก็รีบวิ่งออกจากบ้านไปทันที ช่วงเย็นวันนี้ อัคคีมีหน้าที่พาคุณหนูของบ้าน มายังร้านเบเกอรี่ชื่อดัง ที่กำลังเป็นที่นิยมมากในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทำให้หญิงสาวไม่พลาดที่จะมาลิ้มรสของหวานแสนโปรด ตั้งแต่วันนั้นที่เขาได้รับโอกาสจากเผ่าพล เขาก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก มีคนที่คอยอบรมสั่งสอนในด้านต่างๆให้ โดยเฉพาะทักษะการใช้ชีวิต ที่ป้านงและลุงยอดรักสั่งสอนมาตลอด ทุกคนใจดีกับเขามากๆ อัคคีมีโอกาสได้เรียนหนังสือ โดยที่ไม่ต้องหยุดเรียนไปทำงานเหมือนเมื่อก่อน แค่ทำงานบ้านงานสวนช่วยลุงกับป้าเท่านั้น และเขาก็สอบชิงทุนได้ ทำให้มีโอกาสเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ จนจบชั้นปริญญาตรี และได้เข้าทำงานในบริษัทของเผ่าพล ซึ่งเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากเข้ามาช่วยงาน เผื่อว่าสิ่งที่เขาร่ำเรียนมานั้น จะช่วยบริษัทให้ดีมากขึ้นไปอีก นี่ไงนี่ไงถึงแล้ว หญิงสาวว่าขึ้นด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อหันไปมอง ก็พบว่ามีคนต่อแถวยาวเหยียดออกมานอกร้าน ทำไมคนเยอะจัง แบบนี้จะได้ทานกี่โมง กว่าจะได้ทานจะไม่หมดก่อนหรือไง เสียงหวานบ่นพึมพำกับตัวเอง ด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย อัคคีมองเธอผ่านกระจก ก็อดที่จะยิ้มขำกับท่าทีแบบนั้นไม่ได้ ถึงแล้วครับ เชิญลงได้เลยครับ หญิงสาวแสนร่าเริงในตอนแรก บัดนี้กลับห่อเหี่ยวใบหน้าบึ้งตึงซะแล้ว เป็นอะไรครับ ไม่ลงแล้วหรอครับ หญิงสาวส่ายหน้าไปมาแทนคำตอบ กลับเถอะ ไม่อยากทานแล้ว แถวยาวเป็นหางว่าวเลย รอไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ทานหรือเปล่า ร่างสูงหลุดยิ้มขำ ไปเถอะครับ ผมจองคิวให้แล้ว ใบหน้าสวยสะบัดมาจ้องหน้าเขาด้วยความตกใจ ดวงตากลมโตเบิกกว้างอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ก่อนจะเผยยิ้มกว้างออกด้วยความดีใจ จริงเหรอ เยี่ยมมาก พ่ออัคคีไฟของฉัน ว่าจบ หญิงสาวก็เปิดประตูลงจากรถไปด้วยความรวดเร็ว สรุปเขาชมหรือว่าด่าเรากันแน่นะ เรียกซะเป็นภัยพิบัติเลย ชายหนุ่มพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะเดินตามหลังเธอไป สุดท้ายทั้งสองก็ได้มานั่งข้างในร้าน เป็นโซนส่วนตัวที่อัคคีมาเข้าแถวรับคิวที่หน้าร้านไว้ตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด ทำให้เขากลายเป็นคนแรกที่ได้สิทธิ์ก่อนคนอื่น สั่งเยอะขนาดนี้จะทานหมดหรอครับ ก็ฉันสั่งเผื่อไฟด้วยไง กินให้หมดนะ ไม่หมดไม่ต้องลุก ว่าจบ ช้อนคันเล็ก ก็จ้วงตักเค้กของโปรดเธอขึ้นมาจ่อปากเขา ไฟชิมดูสิ อร่อยนะ ไม่เอาครับ คุณวานกินเถอะ ไม่เอา กินด้วยกัน ไม่ต้องกังวลเรื่องหุ่นนักหรอก หุ่นแบบไหนฉันก็ชอบหมดแหละ อัคคีชะงักไปทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ทั้งสองสบตากัน และเขาเองที่เป็นฝ่ายหลบสายตาเธอก่อน ชายหนุ่มอ้าปากรับอย่างไม่อิดออด ได้ดูจากสีหน้าของเธอ ก็ดูจะพอใจอยู่ไม่น้อย คืนนี้อย่าลืมนะว่ามีนัด พรุ่งนี้ต้องทำงานไม่ใช่หรอครับ เดี๋ยวจะตื่นสายเอานะ ไม่เป็นไร ฉันมีนาฬิกาปลุกหลายเรือน แต่ช่างเรื่องนั้นก่อนเถอะ เราถ่ายรูปด้วยกันดีกว่า เดี๋ยวผมถ่ายให้ดีกว่าครับ ไม่ ขอโทษนะคะ รบกวนถ่ายรูปให้ทีได้ไหมคะ พนักงานยิ้มรับ ได้ค่ะ พนักงานถ่ายได้3ภาพ หลังจากนั้นเธอก็เป็นคนถ่ายเอง ซึ่งภาพเดี่ยวส่วนใหญ่จะเป็นเขาซะมากกว่า ทั้งสองนั่งพูดคุยหยอกล้อกันตามประสา แต่เพราะการหยอกเย้าที่ดูสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ จึงทำให้ใครๆที่ได้เห็น ก็ต่างคิดว่าทั้งสองเป็นคู่รักกัน ตั้งแต่มีเขาย้ายเข้ามาในบ้าน ปลาวาฬก็ดูจะสดใสขึ้น จนทุกคนในบ้านแปลกใจไปตามๆกัน คงเพราะเธอได้เพื่อนใหม่ที่พร้อมจะเล่นกับเธอได้ทุกเมื่อ เพราะด้วยสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรง จึงทำให้เธอไม่ค่อยได้มีโอกาสออกไปเที่ยวเล่น เหมือนอย่างเด็กคนอื่นทั่วไป แต่พออัคคีเข้ามา เธอก็มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมากขึ้น จากที่เคยเจ็บป่วยบ่อย ก็กลายเป็นว่านานๆเป็นครั้ง คงเป็นเพราะสภาพจิตใจดี จึงทำให้เธอมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ซึ่งถูกใจผู้เป็นพ่อของเธอไม่น้อย ทำให้อัคคีกลายเป็นคนสนิทของเธอไปเลย เป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่ และเลขาประจำตัวเธอ อิ่มจัง สมคำล่ำลือจริงๆ ร่างบางว่าขึ้น พร้อมลูบท้องตัวเองไปด้วย กลับกันเลยไหมครับ ป่านนี้คุณพ่อคงรอทานข้าวแย่แล้ว ยังจะทานข้าวได้อีกเหรอครับ แน่นอนสิ ของข้าวของหวานกระเพาะฉันแยกกันได้ คำพูดนั้นทำให้เขาหลุดยิ้มโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่ทั้งสองจะเดินทางกลับบ้าน หลังจากกลับมาถึงบ้าน ปลาวาฬก็ขึ้นไปจัดการธุระส่วนตัวจนเสร็จ แล้วลงมารับประทานอาหารค่ำกับผู้เป็นพ่อต่อ ก่อนจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน เธอขึ้นห้องไปสักพัก ก็ได้เวลาที่ซีรีส์เรื่องโปรดกำลังจะ on air หญิงสาวก็รีบลงมาห้องนั่งเล่น ซึ่งพบว่ามีคนมาเปิดโทรทัศน์รออยู่ก่อนแล้ว ร่างบางทิ้งตัวนั่งลงข้างกายเขาอย่างเคยชิน แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไร ร่างสูงก็ลุกขึ้น พาตัวเองไปนั่งลงบนพื้นพรมแทน ปลาวาฬก็ได้แต่นั่งหน้าบึ้ง จ้องจอโทรทัศน์จนซีรีส์ที่รอคอยจะฉายขึ้น ทั้งห้องมีเพียงโทรทัศน์ที่กำลังทำหน้าที่ของมัน ส่วนคนทั้งสองก็นั่งดูอย่างตั้งใจ หญิงสาวที่เคยนั่งในตอนแรกก็ล้มตัวลงนอน โดยมีมือหนาของใครอีกคน คอยป้อนป๊อปคอร์นไม่ขาดปาก จบแบบนี้เลยเหรอ เสียงหวานดังขึ้นเมื่อซีรีส์เรื่องโปรดฉายจบ ไปครับ ดึกมากแล้ว เฮ้ย ขี้เกียจจัง ขอขี่หลังหน่อยสิ ขี้เกียจเดินน่ะ อัคคียืนจ้องคนที่นอนชูแขนขึ้นอย่างชั่งใจ เดินเถอะครับ แค่นี้เอง ร่างบางหน้านิ่งไปทันที ก่อนจะวางแขนลงข้างตัว งั้นนายก็ไปนอนเถอะ ว่าจบ มือเล็กก็คว้าหมอนอิงเข้ามากอด พลางหลับตาลง อัคคีก็รู้ได้ในทันทีว่า คนตรงหน้ากำลังเล่นสงครามประสาทกับเขา เฮ้ย ก็ได้ครับ ทันทีที่เขาพูดจบ เปลือกตาก็เปิดขึ้น พร้อมรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า ชายหนุ่มจึงได้แต่หันหลังนั่งยองให้เธอ ก่อนที่จะพาเธอมาส่งที่หน้าห้องนอน ถึงห้องแล้ว ลงได้แล้วครับ ร่างบางยังคงกอดรอบคอเขาแน่น ไม่ยอมปล่อย จนเขาสงสัยว่าเธอหลับไปแล้วหรือเปล่า จึงได้เอียงหน้าหันไปมอง นั่นจึงทำให้ปากของคนทั้งสองแตกกัน บรรยากาศดูเงียบสนิท ไม่มีเสียงพูดคุยกัน มีเพียงความรู้สึกที่แสดงออกผ่านสายตาที่ใช้มองกันเท่านั้น มันดึกแล้ว ไปนอนเถอะ แล้วก็เป็นเขาที่เป็นฝ่ายเบี่ยงหน้ากลับมามองตรงเช่นเดิม ขอบคุณนะที่มาส่ง หญิงสาวฉีกยิ้มกว้างให้เขาที่หน้าประตูห้อง ฝันดีนะ เจอกันพรุ่งนี้ สัมผัสเบาๆที่ข้างแก้ม ทำอัคคีตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ไม่ทันที่เขาจะได้โวยวาย หรือพูดอะไร บานประตูห้องก็ปิดลงซะก่อน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เพราะมันเกิดเช่นนี้มาได้ราว2 ปีแล้ว และต้องยอมรับตามตรงว่า ระหว่างเขาและเธอมีความรู้สึกดีๆให้กันจริงๆ แม้เขาจะพยายามบอกตัวเองว่าไม่สมควรเท่าไหร่ก็ตาม มันก็มักจะมีบางครั้งที่เขาเผลอทำตามใจตัวเองไป ทำให้ยิ่งนานวัน เขาและเธอก็ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้น จนกลัวว่าอาจจะทำให้คนในบ้านจับสังเกตได้ แล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่ อัคคียืนคิดอะไรอยู่สักพัก ก็หมุนตัวเดินลงไปชั้นล่าง เพื่อกลับไปยังห้องพักของตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่ ตกอยู่ในสายตาของเผ่าพลทั้งหมด เพราะได้ยินเสียงคนพูดคุยกันดังอยู่ด้านนอก ผู้เป็นเจ้าของบ้านจึงลุกออกมาดู แต่จังหวะที่เปิดประตูออกนั้น ก็เห็นภาพลูกสาวกับชายหนุ่ม ที่เขารู้จักเป็นอย่างดีกำลังพูดคุยกันอยู่ ก่อนจะได้เห็นภาพที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น1 สัปดาห์ผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป ทุกอย่างยังคงดำเนินไปตามปกติ เผ่าพลไม่ได้พูดคุยหรือแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ทั้งสองได้รับรู้ มีเพียงการจับตามองอยู่ห่างๆเท่านั้น แต่เพราะมีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เผ่าพลรู้สึกอึดอัด จำต้องระบายมันออกมา และคนที่ต้องรับฟังเขาจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากป้านงและลุงยอดรัก ฉันไม่รู้ว่าต้องรู้สึกแบบไหน บางครั้งฉันก็มีความรู้สึกไม่พอใจนิดหน่อย แต่พอเห็นปลาวาฬมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแล้วนั้น มันก็ทำให้ฉันไม่อยากทำลายความสุขเหล่านั้นของลูก เผ่าพลว่าขึ้นด้วยความรู้สึกหนักใจ ความรักของหนุ่มสาว บางทีก็ทำให้พ่อแม่หนักใจ ยอดรักว่าขึ้นอย่างโปลงๆแต่ฉันไม่ได้รังเกียจไฟหรอกนะ ฉันแค่เป็นห่วงลูก ดิฉันว่าตอนนี้เราก็ช่วยกันดูไปก่อน ถ้ามีอะไรไม่ถูกไม่ควร หรือคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ค่อยพูดคุยกับพวกเขาดีๆ ดีกว่าไหมคะท่าน อนงออกความเห็น แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน ขอบใจมากที่ให้คำปรึกษาฉัน ฉันคิดเรื่องนี้คนเดียวมา1 สัปดาห์แล้ว เผ่าพลว่าจบก็ยกมือขึ้นนวดขมับไปด้วย ยอดรักเห็นเช่นนั้นก็รีบเดินเข้าไปนวดไหล่ให้ผู้เป็นเจ้านายทันที โดยอนงขอตัวไปดูงานครัวต่อ ซึ่งทุกอย่างเหมือนจะจบอยู่แค่ตรงนั้น แต่มันกลับไม่ใช่เลย เมื่อเจ้าของชื่อที่ถูกพูดถึง ยืนแอบอยู่หลังเสา และได้ยินตั้งแต่ต้นจนจบ อัคคีได้รับคำสั่งจากปลาวาฬให้มาเอากระเป๋าเงินที่ลืมไว้ในห้อง ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าจะมาได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ ตอนแรกเขารู้สึกตกใจมาก ที่เผ่าพลรู้เรื่องระหว่างเขาและเธอ แต่เมื่อได้ฟังเรื่อยๆ เขากลับรู้สึกผิด รู้สึกว่าตนกำลังทรยศผู้มีพระคุณ ทำให้เผ่าพลเป็นทุกข์ใจ ทำลายความเชื่อใจของเขา นั่นจึงทำให้อัคคีต้องมาทบทวนตัวเอง และความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอใหม่อีกครั้ง กระเป๋าทำงานใบขนาดกลาง ถูกวางลงบนโต๊ะทำงานภายในห้องนอนแสนกว้าง ร่างบางทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอย่างหมดแรง คิ้วหนาขมวดเป็นปม สีหน้าแสดงออกชัดเจนว่ามีเรื่องให้ต้องคิด เมื่อเธอสัมผัสได้ถึงความผิดปกติระหว่างเธอและเขา หลายวันมานี้ อัคคีไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับเธอ พูดคุยกันนับคำได้ เขาดูแปลกไปจนเธอรู้สึกอึดอัด และวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เขาอยู่ทำงานต่อจนค่ำ ปล่อยให้ลุงยอดมารับเธอแทน เป็นอะไรของเขานะ หญิงสาวนอนคิดอะไรอยู่สักพัก ก็เข้าไปอาบน้ำ เพราะรู้สึกปวดหัวไม่สบายตัว มื้อเย็นวันนี้ก็คงต้องขอลา เพราะแวะทานจากข้างนอกมาแล้ว เวลาผ่านไปสักพัก ร่างบางในชุดนอนกำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเตียงกว้าง ก่อนจะได้ยินเสียงรถยนต์แล่นเข้ามาจอดในบ้าน ได้ยินเช่นนั้น ปลาวาฬก็รีบลุกจากเตียง วิ่งลงไปชั้นล่างทันที ร่างสูงที่เพิ่งกลับมาจากบริษัทกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำไป ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นซะก่อน อัคคียืนชั่งใจอยู่สักครู่ ก่อนจะเดินไปเปิดประตูห้องให้คนด้านนอก คุณวาน มีอะไรหรือเปล่าครับ ปลาวาฬยืนกอดอกอยู่หน้าห้องเขา โดยไม่พูดอะไร ก่อนที่เธอจะแทรกตัวเข้ามาในห้อง นายเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรบอกฉันได้นะ ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ มีสิ นายไม่เหมือนเดิม ฉันรู้ดี เฮ้ย ผมว่าเราอยู่ห่างกันหน่อยดีกว่าไหมครับ สถานะของผมกับคุณวาน มันไม่ควรจะสนิทกันถึงขนาดนั้น หมายความว่ายังไงกันน่ะ คิ้วเล็กขมวดเป็นปมอย่างไม่เข้าใจ ก็หมายความว่าอะไรที่เรารู้สึก อะไรที่เราคิดอยู่ในตอนนี้เราควรหยุด หยุดมันไว้เพียงเท่านี้ ทำไมอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ อัคคีถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เอาเป็นว่าเราควรเว้นระยะห่างกันหน่อย เพราะคุณคือเจ้านาย ส่วนผมคือลูกน้อง แค่นั้นก็พอครับ เชิญออกไปได้แล้วครับ นายเป็นอะไรของนาย น้ำเสียงงอแง และใบหน้าที่เหมือนจะร้องไห้นั้น ทำให้เขาต้องเบี่ยงหน้าหันไปมองอย่างอื่นแทน เชิญครับคุณหนู ผมเหนื่อยมากจริงๆ เขาว่าขึ้น โดยไม่ได้หันหลังกลับไปมองเธอสักนิด ก่อนจะได้ยินเสียงประตูห้องปิดดังปัง ขอโทษนะครับ คุณปลาวาฬ ขอโทษจริงๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาคีก็ยิ่งหลบหน้าเธอมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเธอจะพยายามไปเจอเขาแค่ไหน เขาก็หลบหน้าเธอตลอด จนหญิงสาวอารมณ์เสียบ่อยๆ ทำพนักงานเข้าหน้าไม่ติดเหมือนอย่างเคย คุณดาว พรุ่งนี้ฉันมีงานอะไรด่วน หรือว่านัดที่ไหนไหม หญิงสาวถามเลขา ขณะกำลังเก็บของเตรียมกลับบ้าน ไม่มีค่ะคุณวาน ไม่ต้องเข้าก็ได้ค่ะ อยู่บ้านพักผ่อนสักหน่อยเถอะค่ะ ดิฉันเห็นคุณวานเครียดมาหลายวันแล้ว ฝากเคลียร์งานด้วยนะ ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แล้ววันนี้ใครมารับฉันหรอคะ เธอถามออกไปอย่างมีความหวัง แม้จะเป็นความหวังเพียงน้อยนิดก็ตาม ลุงยอดค่ะ รออยู่ด้านล่างสักพักแล้วค่ะ งั้นก็กลับกันเถอะ ขอโทษด้วยนะ ที่ให้อยู่ช่วยจนดึกจนดื่นน่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณวาน ดิฉันไม่ได้ทำให้ฟรีๆสักหน่อยค่ะ ได้ค่าโอทีตั้งเยอะค่ะ เลขาสาวยิ้มกว้างอย่างถูกใจ ก่อนที่ทั้งสองจะออกจากห้องไป เพราะเหนื่อยมาหลายวัน จึงทำให้ปลาวาฬเลือกที่จะอยู่ทำงานนอกเวลา เพื่อที่จะได้หยุดพักสักวัน จนตอนนี้ก็ล่วงเลยมาจนเกือบ2 ทุ่มแล้ว และผู้เป็นพ่อก็ไปดูงานที่ต่างจังหวัด เธอจึงชวนเลขาหาอะไรทานก่อนกลับบ้าน บ้านเผ่าพล เวลาล่วงเลยมาเกือบ3 ทุ่ม ปลาวาฬก็กลับมาถึงบ้าน หญิงสาวก้าวเดินเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ สายตาก็คอยลอบมองบ้านพักหลังเล็กข้างๆไปด้วย แต่แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับรองเท้าส้นสูงคู่หนึ่งที่ถอดอยู่หน้าประตูห้องพัก เพียงแค่นั้นก็ทำเอาเธอใจหล่นหายไปทันที ลุงยอดคะ หญิงสาวเอ่ยเรียกยอดรักด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ครับคุณหนู ไฟพาใครเข้าบ้านหรอคะ นิ้วเรียวชี้ไปยังบ้านพักหลังเล็ก ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณหนู สงสัยจะพาแฟนมาละมั้งครับ ปลาวาฬไม่ตอบอะไร ทำเพียงยิ้มบางกลับไปเท่านั้น ก่อนที่เธอจะเดินขึ้นห้องตัวเองไป หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่บนเตียงกว้าง สีหน้าแสดงออกชัดเจนว่ากังวลมากแค่ไหน พลางคิดว่าที่เขาทำเช่นนี้ คงเป็นเพราะเขากำลังจะไปจากเธอ คิดได้เช่นนั้น ปลาวาฬก็ไม่รีรอ รีบเดินลงไปชั้นล่างทันที เพื่อคุยกับเขาให้รู้เรื่อง ก๊อกก๊อกก๊อก ยังไม่ทันที่เจ้าของจะเปิดประตูออก ประตูก็ถูกผลักเข้าไปซะก่อน คุณวานมีอะไรหรือเปล่าครับ ร่างสูงขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นหน้าเธอ หญิงสาวไม่ตอบและผลักอกเล็กน้อยก่อนจะก้าวขาเข้าไปในห้อง ปลาวาฬมองไปรอบๆห้องไม่พบใคร นอกจากกระเป๋าใบเล็ก ที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง นั่นทำให้เธอใจสั่นไม่น้อย หญิงสาวหันกลับไปสบตากับเขา พาใครมาที่ห้องน่ะ คุณวานมีอะไรหรือเปล่าครับ ผมขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวผมนะครับ ร่างบางในชุดเดรสสั้นเดินออกมาจากห้องน้ำ หญิงสาวดูตกใจไม่น้อยที่เห็นเธออยู่ในห้องด้วย เพราะไม่ใช่แค่หญิงสาวที่เธอคุ้นหน้า เพราะปราวานก็คุ้นหน้าคนตรงหน้าเช่นกัน คุณวาน ร่างบางเอ่ยชื่อเธอเสียงเบา หญิงสาวตรงหน้าคือพนักงานในบริษัท ที่ทำงานอยู่แผนกเดียวกันกับอัคคี เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ เธอเป็นอะไรกับเขา คือว่า ฟ้ากลับไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่โทรหา ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะพี่ไฟ งั้นฟ้าขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณวาน หญิงสาวยกมือไหว้เธอ ก่อนจะคว้ากระเป๋าเดินออกจากห้องไป ทำให้ในห้องเหลือเพียงเธอกับเขาตามลำพัง คุณวานพูดธุระมาเถอะครับ นี่ใช่ไหม เหตุผลที่นายมาพูดกับฉันแบบนั้น ถึงไม่มีเธอผมก็จะพูดครับ นายทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะไฟ แล้วที่ผ่านมาทั้งหมดมันคืออะไร ใบหน้าสวยขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นอย่างไม่เข้าใจ อย่าไปพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาเลยครับ เรื่องของเรามันไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ผมกับคุณวาน มันไม่ควรมีอะไรเกินเลยกันไปมากกว่าเจ้านายกับลูกน้อง ผมว่าเรามาหยุดมันไว้แค่นี้เถอะครับ คำพูดเหล่านั้นของเขาทำให้ปลาวาฬกลั้นน้ำตาไม่อยู่อีกต่อไป หญิงสาวน้ำตาไหลออกมาโดยไม่มีเสียงสะอื้นสักนิด เธอทำเพียงยกมือขึ้นมาเช็ดมันออกแล้วจ้องหน้าเขาด้วยสายตาผิดหวัง นายจะกลัวอะไร นายคิดว่าคุณพ่อเขาไม่รู้เรื่องของเราเหรอ <laughs> ท่านรู้ แต่ท่านไม่พูดเฉยๆ เพราะท่านเคารพการตัดสินใจของฉัน มีแค่นายที่ไม่เชื่ออะไรในตัวฉันเลย น้ำเสียงสั่นไหวทำเอาอัคคีรู้สึกสงสารเธอจับใจ ช่างเถอะครับ เอาเป็นว่า เราควรอยู่ห่างๆกันจะดีกว่าครับ <laughs> นายไม่ต้องยกเหตุผลเรื่องความเหมาะสมอะไรมาพูดหรอกนะ ความจริงแล้วอ่ะ นายก็แค่อยากไปคบกับผู้หญิงคนนั้น ฉันกับนายรู้จักกันมาตั้งกี่ปี เติบโตมาด้วยกัน ความรักความผูกพันระหว่างเรา มันไม่มากพอที่จะให้นายรักฉันได้เลยเหรอ คำพูดตัดพ้อดังขึ้น พร้อมกับเสียงร้องไห้ที่พยายามกลั้นมาตลอด อัคคีข่มใจตัวเองเอาไว้ ไม่ให้ใจอ่อนเหมือนที่ผ่านมา <sighs> ผมเหนื่อยที่จะพูดแล้วนะครับ แล้วแต่คุณวานจะคิดเลยก็แล้วกันครับ ขอแค่เรื่องของเราให้มันจบแค่นี้ เชิญครับ ท่าทีโบกมือปัดๆเหมือนเบื่อหน่าย และเดินหนีเธอเข้าห้องน้ำไปนั้น ทำปลาวาฬเจ็บปวดไปทั้งหัวใจ เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าอัคคีจะทำเช่นนี้กับเธอได้ เขาทำให้เธอผิดหวังมากจริงๆ ฉันเกลียดนาย น้ำเสียงไม่พอใจเอ่ยขึ้นเสียงดัง ซึ่งดังมากพอที่จะทำให้คนในห้องน้ำได้ยิน ก่อนจะดังตามมาด้วยเสียงปิดประตูดังปัง ร่างสูงยืนพิงผนังห้องน้ำอยู่ ถึงกับทรุดนั่งบนพื้นห้องน้ำ เมื่อได้ยินเธอพูดว่า เธอเกลียดเขา อัคคีไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้ เขาคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงให้เธอตัดใจจากเขาได้ จนได้วานให้สาวรุ่นน้องมาช่วย เพื่อให้หญิงสาวได้ตัดใจได้เร็วขึ้น แต่ไม่คิดว่า เธอจะถึงขั้นเกลียดเขา ตอนที่2ก็จบลงไปแล้วนะคะท่านผู้ฟังค่ะ เหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเหมือนมันจะไปในทางที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ในตอนหน้าเรามาลุ้นกันค่ะ ว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ